เรามาดูหน้าจอ เชฟโรเลต โซนิค นะครับผมเปิด อ่าหน้าปัด Chevrolet Sonic ครับผมเปิดครั้งแรกจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าบิดกุญแจ on ครับผม ไฟดับหมดนะครับผมจะมีอ่าไฟเบรกมือ ไฟเครื่องยนต์แล้วก็เข็มขัด อันนี้ไฟเบรกมืออันนี้น้ำมันจะหมดนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยว อ่าน้ำมันน้ำมันก็ เลเวลหมดนะครับผม อ่า ศูนย์กิโล P แล้วก็ กิโลนะครับผมแค่นี้เองหน้าปัดหน้าจอที่เหลือ ช่วงนี้ดับหมดนะครับผมพวกนี้ดับหมด โอเค เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับผม สตาร์ทเครื่องก็จะติดขึ้นมาแล้วก็จะดับไป นี่ก็เป็นหน้าจอของ Chevrolet Sonic นะครับผม